สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ มาเจอกับลุงเนียงอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้เอาสูตรเก่างวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งล่าง2ตัว นะครับ วิ่งล่าง2ตัว งวดที่ผ่านมาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สถิตินั้นยาวนะครับเป็นสูตรระยะยาวนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับบอกไว้ก่อนว่าสูตรเก่า สถิตินั้น15งวดนะครับ15งวด วิธีการคำนวณนะครับ ก็ใช้หลักแสน1ครั้ง บวกหลักร้อย1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวหมุนครั้งที่1 3ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่3 1ครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่3 1ครั้ง บวก หลักหน่วยหมุนครั้งที่4 1ครั้งแล้วก็บวก6คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มา บวก2นะครับ เช่นได้1บวก2ก็ได้3นะครับ อันนี้เป็น สูตรเก่านะครับ ก็ลุงเนียงก็บอกวิธีการคำนวณไปแล้วแล้วก็ขีดไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ไปลองทำดูนะครับ ส่วนวันนี้ลุงเนียง ไม่ได้คำนวณให้ดูนะครับก็จะเอาเฉพาะผลการคำนวณเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่านะครับได้สอนไปแล้วนะครับวิธีการคำนวณ แล้วก็จะมาทำให้ดู ก็ งวดสุดท้าย นะครับ จะมาทำให้ดูงวดสุดท้ายงวดเดียวนะครับ เอามาดูงวดแรกนะครับ ผลการคำนวณได้13นะครับ ออก2ตัวล่างออก61นะครับ1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้13อีกนะครับ ก็2ตัวล่างออก21นะครับ1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยอีกนะครับ งวดต่อมานะครับผลการคำนวณได้91นะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ51นะครับ1ก็มาเข้าหลัก หน่วยอีกนะครับ งวดต่อมาได้02นะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ23นะครับ2ก็มาเข้าที่หลัก10งวดต่อมาได้91 2ตัวล่างออก51นะครับ1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้80นะครับ80 2ตัวล่างที่ออกก็คือ50ก็เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมา ได้35 2ตัวล่างออก54นะครับ5ก็มาที่หลัก10งวดต่อมาได้02ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ32นะครับ2ก็มาที่หลักหน่วย งวดต่อมาได้13นะครับ ออก36นะครับ3มาเข้าที่ หลัก10นะครับ ต่อหน้ากระดาษเลยเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวเดินยาวนะครับ15งวดนะครับ มีผิดอยู่งวดเดียว นะครับผิดอยู่งวดหนึ่งนะครับ15งวด งวดต่อมาได้80ออก85นะครับ8ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมา ได้02ออก06นะครับ อันนี้เฉพาะเลขล่างนะครับ อันนี้เฉพาะ2ตัวล่าง0ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาออก งวดต่อมาได้80ออก87นะครับ ก็8ก็มาเข้าที่หลัก10งวดต่อมาก็คืองวดนี้แหละที่หลุดไปนะครับงวดเดียวนะครับ ได้46ออก20นะครับก็หลุดนะครับ งวดต่อมาซึ่งเป็นงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่ผ่านมา2วัน3วันมานี่เองนะครับ ผลการคำนวณได้80นะครับ80ออกอะไรครับ2ตัวล่าง ออก06นะครับ ออก06 0ก็มาเข้าที่หลัก10ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะครับว่า จะได้เลขอะไรสำหรับ วิ่งล่าง2ตัว นะครับ จะได้เลขอะไร ซึ่งเป็นงวดที่15นะครับ ที่ผ่านมานั้น ผิดไป1งวดนะครับผิดไป1งวด มาดูกันเลย ก่อนอื่น ตัวเลขที่บวกกันหลายครั้งในบวกกันก่อนนะครับ3 3 9ก็ได้9นะครับทีนี้ก็บวกเลยนะครับ5บวก3เป็น8 8บวก9เป็น17 17บวก2เป็น19 19บวก9เป็น28 28บวก6 28บวก6เป็น34 34บวก6ก็เป็น40นะครับ40 8 7 9 8 4 0เป็น40นะครับก็ได้0นะครับ0บวก2ก็ได้2ทีนี้ ผลการคำนวณออกมาแล้วนะครับ เลขที่ได้ก็คือ0แล้วก็2ก็ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สถิตินั้นถือว่าดีนะครับ เข้ามาเลยนะครับยาวเลย แล้วก็ มาผิด อยู่งวดหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาเข้าอีกนะครับกลับมาเดินต่อนะครับส่วนงวดต่อมาเนี่ยจะเดินต่อหรือไม่ก็มาดูกันรอลุ้นกันนะครับวันที่1เดือน กรกฎาคม 68 นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ